สวัสดีครับ เกตซ่าพาตะลุยนะครับเนี่ยวันนี้เราจะทำเมนูอีกแล้วเราจะไปทำคลิปกินกันคนนี่ ยำปูม้านะทุกคนนี่เราทำไปเรียบร้อยแล้วหั่นให้เรียบร้อยแล้วรอรอลวก รอลวกก่อนนี่ หอมแดงผักชีใบยาวต้นหอมผักชีต่อเรียบร้อยแล้วทุกคนรอทำอย่างเดียว แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ตามปรุงตามพริกหรือว่าทำสูตรอะไรเลยผมเอาง่ายๆเพราะเราออกกะเราทำงานนี่ครับง่ายๆน้ำยำแซ่บดิ้ง หาซื้อมาได้ครับทุกคน แซ่บเราลองมารอดูกัน รอน้ำเดือดกันก่อนที่เราจะยำเราจะอะไรก็เขย่าให้พริกมันทั่วๆก่อนได้นัวๆครับทุกคน เขาทำมาแซ่บเรียบร้อยแล้วเราเอาง่ายๆลวกมาใส่หม้อยงหม้อยำน้ำยำราดกินได้ ประหยัดเวลาไวเรารอดูครับทุกคนไป เรามาลวกปูกันไป ทุกคนเรามาลวกปูกัน คือว่าผมส่วนตัวผมกินปูดิบไม่ได้เราก็ต้องลวกให้มันสุกหน่อย เดี๋ยวคนถ่ายด้วยคนถ่าย นะครับลวกปูกัน เราเทใส่ช้อนปูลงไป แล้วก็แช่ไว้แป๊บนึงครับทุกคนดู ดูนัวๆดูปูดูปูถ่ายปู
Oh no!
แป๊บนึงทุกคน ให้มันเหลืองๆหน่อยมันสุกๆหน่อย มันเหลืองแล้วทุกคน เราเริ่มเราเริ่มเหลืองแล้วแต่บางคนชอบครับบางคนก็ไม่ชอบสุกมากแค่นี้เขาก็พอแล้วแต่ว่า ผมไม่เอาเราเอาสุก เอามันสุกหน่อย น้ำท่วมทุกคนนี่โหน้ำบานเลย ง่ายๆ เอามันสุกหน่อย เริ่มเหลืองแล้วไหม เหลืองแล้วแต่บางคนชอบครับสุกมากสุกน้อยสุกปานกลางคนก็ชอบดิบเลยไม่ได้ผมกินสุก มา รอดูเรารอดูตอนยำกันอีกทีนึงรอปูสุกเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูครับทุกคนไป ปูเราก็ต้มมาสุกแล้วทุกคนนี่ หอม หอมหอมมากมาเราก็เริ่มยำกัน ปูลงไปเลย ง่ายๆครับทุกคนง่ายๆผักลงไปเลย ที่เราหั่นเตรียมไว้ นะทุกคน เป็นไงเป็นไง น่ากินแล้ว ง่ายๆทุกคนไม่ยาก ไม่มีเวลามานั่งตามปรุงตามพริกทุกคนนี่ที่ที่บอก ยำแซ่บสดิ้งหาซื้อได้ทุกคนหน้ามือหน้ามือแท้จะมีขายทุกคนร้านพี่ออม รับรองเด็ด มา เทเลยทุกคน ไม่ต้องตวงเอาที่เราชอบ เยอะน้อย ดูเอาเองเลย จริงผักเผือกก็ต้องใส่หลังไม่ต้องไม่ต้องโรยคลุกไปเลยทีเดียว ส่วนหอมพวกชีชีไปยาวหอมแดงหัวใหญ่ เรียกอะไรหอมแขก หอมแขกนะแต่คนไม่ใช่คนแขกหอมแขก หืม หอม หอมสุดๆหืม ให้ไปกล้องดมหน่อยหอมไหม ยั่วยั่ว
อืม
อืมอืม กองน้ำลายไหลแล้วคนเกินได้อึกอึกเลยแล้วก็ หิว ชิม อืม ให้กล้องชิมปูหน่อย
โอ้ยังไม่ชิมอ่ะ
กล้องชิมปูหน่อยชิมปู
เลอะ
ชิมหน่อย อืมไงแซ่บไหม
แบบ
อืมกองบอกแซ่บพอ พอเทใส่จานทุกคน ง่ายๆพื้นๆบ้านๆแบบปีหั่นลองหน่อย แล้วแต่คนชอบของทุกคน อืม กองบอกแซ่บก็แซ่บ แซ่บหลาย นัวนัว ผมทำน้ำยำเองผมก็ทำได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่มีเวลาวันนี้เราออกกะมาเราอยู่ข้าวด้วย เราก็เอาแบบง่ายๆประหยัด แป๊บเดียวได้กิน อืม พร้อมเสิร์ฟ ยำปูม้าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ชิม มือครับทุกคนมือเลย มือเน้นๆนี่ เนื้อเน้นๆ อืม อร่อย อย่าลืมทุกคนง่ายๆรับประทานได้ง่ายๆเลย น้ำยำ แซ่บตะดิ้งรับรองเด็ดอร่อย ไปทุกคนกินข้าวได้ไป